ได้อยู่ ตายรอบสองไปซะเถอะเออดี เยี่ยม ยังยืน ยังยืน Hayate กูหนีไปแล้ว ก็ได้ปะก็ได้กูสองคนก็ได้งั้นน่ะ นี่กูสองคนก็ได้
Welcome to my world, welcome to my world.
นี่ skin ใหม่ โอ้โห เคียวนี่มันหน้าตาเหมือนไอ้นี่นะท่านผู้ชม โอ้โห แล้วหน้ายังสวยนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมในจัดกระเดียมกับรายการ Just4Game นะครับ วันนี้เรามา solo rank กันอีกเหมือนเดิมนะฮะ กับ Mina นะครับ ตามคำขอนะฮะ ตามคำขอของใครก็ไม่รู้นะครับ ผมจำไม่ได้แล้ว <laughs> เห็นเขาขอเข้ามานะครับ มาครับ เราจะเล่นสายเกี่ยวบัฟนะครับผมในจังหวะนี้นะฮะ รู้สึกว่าคิกซี่ยังไม่รู้ 28 วิเดินไปเลยครับ คิริโตะฟาร์มอย่างนั้นเหรอครับ โอ้โหแล้วเดี๋ยวโอ้ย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 หลายแท้หลายแท้หลายแท้อีพออีเมียอย่าเฮ็ดคอย อย่าเฮ็ดคอย อีกรอบปะล่าอีกรอบปะล่ารอกูเดา3 วิ ไม่ได้ว่ะท่านผู้ชมโอเมนกัน <laughs> โอเมนแมวคีบเลยอะโอเมนกันโอ้โหสุดจัด หมอทอสเราไปใส่แล้วเพื่อน เราต้องขึ้นบนแล้วฮะ รอเกี่ยวแดงดีกว่าเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวเขาก็มา มาปะเนี่ยเราเกี่ยวตัวเล็กก็ได้ฮะ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน ไม่มีว่ะเราไปเวท ไม่ได้ไม่ได้ ไปเวทตอนนี้ไม่ได้เวเลสอยู่พุ่มตรง Hayate ฮะนั่นไง เออเหมือนรู้อ่ะเพื่อนเหมือนรู้อ่ะเพื่อนเหมือนรู้เหมือนรู้ยังไงได้นะครับ ได้นะครับ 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 ผมดูดเลือดมาครับต่างคนต่างเจ็บ เวเลส roam นะเกมเนี้ยพิกซี่ เกี่ยวเลยแล้วกันนะ มาถึงหรือยังเนี่ยไม่รู้กูเกี่ยวอย่างเดียวแล้ว <laughs> ป่วนป่วนไว้ก่อนคิริโตะฟาร์ม อาเรนฟาร์มเขาจะเก่งตอนมีของนะครับ ต้นเกมเขาจะไม่เก่งเท่าไหร่ อุ้ยระวัง เฮ้ยเฮ้ยอันไหนฮะเนี่ยเฮ้ยนาคอสสวย โอ้โห ไม่ถึง โทษทีอ้าว โทษทีอีกรอบ แล้วมันมี ulti ถอยไป ถอยไปเพื่อนเออจะรักทุกอย่างไว้เอง แล้วอ้าวบอกให้ถอยโดดเข้าไปทำไมวะเนี่ย <laughs> บอกให้ ไม่เป็นไรน่าจะคุ้มนะฮะ คุ้มหรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> ระวังระวังระวัง Hayate ฝั่งเรานี่ก็ตัว late เยอะอยู่เนี่ย กาลีเอ้ยเอ้ยยิงสวยยิงสวยยิงสวย Hayate ต้อง late ฮะ Hayate ต้อง late Hayate ต้อง late โอเค คุมมังกรเล็กคือหน้าที่ของโรมิงว่าไง สวัสดี แม่สาวน้อยหัวแดง หัวแดงเจอหัวขาวหน่อยเป็นไงเล่าฮายามี ulti ปะเนี่ยฮายา ไม่มีว่ะ ชิบหายแล้วท่านผู้ชมฮายาไม่มี ulti ดู <laughs> นึกว่ามี กลับก่อนแหละ กลับก่อนแล้ว โอ้โห เมื่อกี้เกี่ยวแบบ เกี่ยวดีนะ ฮายา ulti ไม่มี มันไปใช้ตอนไหนวะเพื่อน มึงไปใช้ ulti เล่นตอนไหนเนี่ย <laughs> ฮายา โอ้โห เมื่อกี้ถ้า ulti เขาไป3ตัวนี้น่าจะสุดยอดสุดก้อย หมอทอดโดนเล่นนะ ไม่น่ารอดนะ ไปไม่ทัน อยู่แล้ว เดี๋ยวเอ้ย รอดเหรอ โอ้โห สุดยอดมอทอส สมแล้วที่นายเป็นตัว มี ไหนวะ นี่ไงเวเลส ดักเลย ได้นะ โอ้ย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 ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่า ได้อยู่แปลว่า <laughs> ทำไมเจอแต่ช็อตอย่างนี้วะ โอ้โห อีติ่งเดียวไม่ตายเนี่ย โอ้โห แล้วโอเมนมา โอเมนมา มอทอสเราไม่มาฮะ โอเค มอทอสเราเน้นป้อมว่ะ ทั้งที่เป็นตัวตีป้อมเบามากเลย <laughs> น่าจะตามโอเมนมานะเพื่อน โอเมนมาทุกรอบเลย เฮ้ย นครรอดบ่น่า นครอส ขอให้รอดนะ โชคดี กูดลัก เพราะว่าผมต้องเคลียร์บนก่อนอะชื้ยตัวหนึ่งก็เอาเว้ย ไปละ เดี๋ยวไปช่วยกำลังวิ่งไปอย่างรวดเร็วคลิกซี่ตรงนี้ อ้าวตายนะเนี่ย ลาโลกได้เลยครับอ้าวแล้วกูได้คิวอีกแล้วเหรอครับ ทำไมผมต้องได้คิวเขาไม่ได้อยากได้เลยเนี่ย เพื่อนต้องได้ดิเฮ้ย โอ้โห เมื่อกี้แบบอุตส่าห์ไม่กดตีแล้วทำไมเราได้คิววะ โอ้โห ไม่เอาไม่เอา คิวเยอะเกินไปแล้วฮะ2ตัว ต้องให้เพื่อนคิวนะท่านผู้ชม ต้องให้เพื่อนคิวนะ เราเป็น support นะครับ เพื่อนคิวเพื่อนจะได้รวยๆแล้วเพื่อนจะได้แบกเรา นะครับ หรือว่า ถ้าเพื่อนกากจริงๆนะฮะ เราก็คิวเอาเลยละกัน เลยละกัน เลยละกัน มี ล้างให้เราเพื่อน ขอให้สวยงาม <laughs> ได้อีกแล้ว <laughs> ได้คิวอีกแล้ว ไม่ได้อยากได้เลยนะ ไม่ได้อยากได้เลยนะ ไม่ได้อยากได้เลย ไม่ได้อยากได้เลย สปินว่ะ ไม่โอ้โห เมดซ้อน อะไร อะไร อยากรอบสองเหรอครับ น้อง แม่สาวน้อย อุ้ยโดดว่ะ โอ้โห holy shit holy โอ้โห เอาแล้ว เริ่มแรงแล้ว เริ่มแรง ส่วนป่าเราตีกลาง โอเค คุ้มฮะ คุ้ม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  ตีได้ ขอให้ได้ ขอให้โดน ขอให้โดน สวยครับ สวยครับ ตัว เฮ้ย เดี๋ยวทำอะไรอ่ะ เฮ้ย อ้าวเดี๋ยวตายนั่นนะตายนั่น <laughs> หนาคอส <laughs> ทำอะไรวะ ปัง แบบเหมือนจะเอาแต่ว่าแบบเปลี่ยนใจกระทันหันแบบกูจะเอาแต่กูไม่เอาแล้ว <laughs> โอเค กันกลางเพื่อนนะคอสคีปหนึ่ง wave เอามาเลยสวยๆนี่ ล่างน่าจะสู้ได้อยู่ มอทอสคนนี้น่าจะแข็งอยู่ นะครับ นี่ offlane เราแข็งเอ้ยเอ้ยเอ้ย มาช่วยเราจ้าเกียวยังสวย แต่ไม่มีใครช่วยเลยโอ้เพื่อนจะตายหมดแล้วโทษทีมาช้า sorry นิดนึง มาช้านี้ เรามาช้าไป โอ้โหแล้วฮายาไม่มี ulti ด้วยนะ โอ้เห็นได้ไงวะเนี่ยเพื่อน ulti มาเลยเหรอ เทลเดี๋ยว อ้ายจะ กาลีกันได้ไหมได้อยู่ ต้องกลับแล้ว กาลี เรากลับกันเถอะ เปลี่ยนของ sup ครับ สามเหลี่ยมมาฮะ ซีซีไม่เยอะเท่าไหร่นะ เอาแบบถึกๆไว้ก่อนเลยเอาละครับและในจังหวะนี้นะฮะเราก็จะบอกเพื่อนไปว่า flicker เราพร้อมแล้วนะครับผมเพราะว่าเราเคย flick ไปเกี่ยวเทลได้รอบนึงและรอบนี้ต้องทำอีกที นะจ๊ะ ใครตีอะนะครับเราช่วยก่อน flick พร้อมฮะ flick พร้อม ฮายะอยู่นู่นเฮ้ยเดี๋ยว ตีอยู่ฮายะ ฮายะโอ้โห อะเดี๋ยว นาคอสไปตีเทลดิครับจะมาตีอะไรเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย โอ้โหนาคอสโอ้ยเทลมันฟรี อุตส่าห์ดึงเวเลสไว้ให้น่าจะโดดไปฟันเทลนะ โดด มาฟันแทงกับกูทำไมเนี่ย โอ้ย เอาแล้วครับ มันรู้สึกแปลกๆแล้วครับสำหรับป่าของเรานะครับ มันอะไรนักหือเทลอันมันอะไรมันอะไรสู้ได้นะโอ้โห support สู้ carry ว่ะเอาว่ะ เอาว่ะมาว่ะจึ๊บจึ๊บ โอ้โห ทีเดียว flicker เข้าไปปาดตายเปล่าวะเนี่ย ไม่น่าตายเฮ้ย ตรงนี้มีอะไรกัน ตรงนี้มี อะไรกันฮึบ อาเชื่อเดี๋ยว ได้โดนได้โดนได้ โดนเดี๋ยวหุยหลังเข้าหน้าก็เข้าหลังก็เข้าเดี๋ยว ใจเย็นลูกพี่อีฮี อีฮี อีฮีเตนั้นไดโย โอ้โหแตกเลย แตกโอ้โหเทลจะตาย เอาละครับ7-Eleven ฮะตอนนี้71นะครับผมในขณะที่ป้อมกลางเรากำลังโดนตีนะฮะโดนตรีนนะครับส่วนป้อมล่างมีนาคลอสกันอยู่ป้อมเรานำอยู่1ป้อมนะครับผมรู้สึกว่าจะ ค่อนข้างโอเคอยู่ถึงแม้ score kill จะตามนะครับ นาคลอสโดนปิดฮะยังไงดีฮะช็อตนี้ ไปช่วยดีกว่าวะ เฮ้ยบนได้สวยโอเค มาแล้วมาแล้วมาแนว มาแนว มาแนวเจ้าอุ้ยไม่มี flick ตายหมด ตายหมดไม่หมด นะครับ บนเรา Hayate แพ้เทลท่านผู้ชม Hayate แพ้เทลต้องไปช่วยละยาวหรือเปล่าจ๋าน้องเทลอยู่ไหนอยู่ไหน ไม่น่าอยู่นะน่ากลับไปแล้วนะครับ <laughs> เขาไม่กล้าดันลึกหรอกเพราะว่าเขาเป็นเทล เขาไม่มี skill หนีฮะต้องมองเกมให้ออกนั่นไงเห็นปะไปกลางละ นี่ วิธีการมองเกมที่สุดแสนจะ perfect ในการลงแรงนะครับ มาช่วยละบวกกันบ่อยเกิน นะขอเข้าไปยังไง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 เกี่ยวมา รับให้อยู่รับ3ตีนเลยเนี่ย3ตีน ทำให้ได้นะข้างหลังอะ เอ้ยรับ แล้วหายาผม มึงเป็นอาเลน ให้ได้นะให้ได้นะไม่ได้นี่งอนเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ปะได้เฮ้ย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  อ้าวตาย กาลีโดนไล่ครับท่านผู้ชมไม่น่ารอดฮะคุณแม่กาลีของเรา ราโลกได้เลยครับ กด F รอเลยฮะ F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  นะคอสโชว์หน่อยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เป็นป่ามันต้องโดดล้วงไม่ใช่โดดฟันแทง <laughs> มันต้องล้วงล้วงเนี่ย โอ้โหเทลนี่ล้วงง่ายจะตายสำหรับนาคอสเนี่ย ตีมังกรงั้นเหรอเราช่วยเราช่วย มาเพื่อน ขอให้ได้ขอให้โดนรอบนี้ ขอให้ได้ขอให้โดนว่าแต่เกมนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะ คนไม่สนใจมังกรไม่สนใจ dark เลยเนี่ย <laughs> ไล่คิวกันอย่างเดียวเอาว่าเอาเรื่องอยู่อยากฟิกเกี่ยวอ่ะ อยากฟิกเกี่ยว ฆ่าได้ปะถ้าฟิกเกี่ยวให้ ถ้าเราฟิกเกี่ยวให้คุณคุณจะฆ่าได้ปะโอ้โห5ตัว5ตัว ขอแหลมแหลม1ตัว ที่โอ้โหจะตายโดน F16 กาลีในนี้มี1ตัวอ้าว ไปไหนวะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่ระวัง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  สวยเยี่ยมมาก <laughs> ฟิกสวยมากกาลียอดเยี่ยมยอดเยี่ยมกระเทียมดอง เหมือนจะขึ้นไปหา มอทอนนะเฮ้ยหลัง ฮันนาฮันนา ฮันแน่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 อีพออีเมจังใดล่ะครับจังใดล่ะครับ มาแล้วครับโดนยิงโดนยิงโดนยิงเฮ้ย โอ้โหฟิก โอ้โหบ้าเอ้ยฟิกหนีฟิกมาฟิกกลับไปโกงงั้นเหรอ เพื่อน โอ้โหแรงจังวะ แรงโคตร เวเลส คิกซี่มัน <laughs> เอาให้ตายนะ <laughs> อย่างนั้นอย่างนั้น ตายเองหลายรอบแล้วนะเราเนี่ย Hayate นะครับเมื่อกี้คิกซี่ฟิกหนีผมพอดี ฟิกไปแล้วก็แบบเขาฟิกด้วยพอดีMy god ไม่ได้นับเวลาไม่ได้รับนับ timing นะฮะ <laughs> ไม่งั้นเกี่ยวโดนนะเกี่ยวโดนก็ตายเมื่อกี้ ฟิกมาฟิกกลับไม่โกง คำนี้ใช้ได้เสมอนะครับสำหรับเกมนี้ ไปกันต่อเลยนะฮะท่านผู้ชมใครดูมาถึงตรงนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ผมอยากจะบอกว่าผมหมดสัญญาแล้วนะครับผม spoil หนังจะเริ่มทำให้แล้วนะฮะท่านผู้ชมคลิป ROV จะเริ่ม น้อยลงแล้วนะฮะอันนี้บอกไว้เลยนะครับบอกไว้ก่อนนะฮะคุณผู้ชมใครที่ติดตามผมจากสปอยหนังก็รอได้เลยมารัวๆแน่นอนสุดยอดสุดยอด ไปกันต่อโอ้ย อะไรมาตอนไหนเนี่ยเพื่อนมาตอนไหนได้อยู่นะ ได้อยู่นะปาดสองไปดิโอ้โหไม่ถึง ได้อยู่ นี่มันค้ำเป็นปีเป็นชาตินะครับมันค้ำเป็นปีเป็นชาตินะครับเป็นชาติเลยครับเป็นชาติครับชาติ ทำอะไรชาติชาติรู้จักเป้าชาติชาติเนี่ย ชาติชาติในเวอร์ชัน Mina นะครับ แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีดูดเลือดมาหนึ่งที มันจะตายแล้วเทลเดียว โอ้โห เวลาเรายืนเนี่ยทำไมเพื่อน ต้องสแปมสิครับตัวสแปมอย่างเยอะทำไมไม่กล้าเข้าไปสแปมเนี่ย ดูเลือดกาลีกับเลือด Hayate ดิไม่ได้น้อยนะ <laughs> ไปไหนกันหมดกลัวอะไรกัน เนี่ยไปช่วยมอทอสดิช่วยมอทอสดิ ช่วยมอทอสดิ ตายจ้อยมอทอสค่อยเอาแล้วครับตอนนี้ก็มืดแล้วนะฮะได้เวลากี่หอยไม่ใช่เอาแล้วนะครับตอนนี้ก็มืดแล้วนะฮะได้เวลาไปหาใส่เบ็ดนะครับผมในตอนนี้เพราะว่า creep ป่านะครับไม่ใช่ creep ป่า creep เลนจะเดินไวขึ้นนะครับทำให้ เราดัน wave ได้เร็วขึ้นนะครับส่วนฝั่งตรงข้ามก็ไวขึ้นเหมือนกันนะฮะก็เป็นดาบสองคมเหมือนกันตรงนี้เวเลสเดิน ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยปล่อยไป <laughs> ดีแล้วเอ้ยเปิดเดี๋ยวเปิดเวเลสเหรอเดี๋ยว <laughs> ใจเย็น เปิดคนนี้ดีกว่าไหมเนี่ยถ้าจะเปิดเวเลสเดี๋ยวเปิดโอเมนดีกว่านะ เฮ้ย ลากมีซอง เรียบ มาแล้วเพื่อการนี้โอ้โหไม่ถึงเมตร คลิกซี่อีกเลยคลิกรวบได้สวยตามหน่อยเนี่ยเนี่ยถ้าตามมันก็ได้ถ้าตามมันก็ได้ อาฮือเสร็จครับ เสร็จอ้าวอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ <laughs> ว้ายโดด หลบออกจากเพื่อน เออปั่นเอาเลือดเอาสิได้อยู่มึงฟันกูมากูฟันกลับไปโกงกันครับ ฟันโจย Hayate ผมไปดันกลางอีกแล้ว โอ้โหมาสดชุยมานี่มาแต่ช็อตสุดท้ายนะ Hayate แต่ก็ได้ผลของเขานะฮะ ดันไปงั้นนะดันไป <laughs> Hayate มันเป็น carry หรือมันเป็น offlane วะเนี่ย <laughs> แยกดันเก่งซะเหลือเกิน ไฟต้องการนายนะ Hayate โอ้โห ปล่อยมอทอสแยกดันเถอะ <laughs> อันนี้คือแบบมอทอสแบบมาไล่แบบมาไล่คิวช่วยแล้ว Hayate ไปแยกดัน เจ้า damage ไหนค่าวะเนี่ยเอาละครับแล้วชิ้นสุดท้ายเราก็จะออกเป็นทรอยนะครับผมเพื่อมากันคลิกซี่นะฮะแล้วก็กันอาเรนด้วยนะฮะอาเรนฟันเป็นเวทด้วยนะครับผม จะได้แบบ ลด damage นะฮะมันฟันทั้งกายภาพทั้งเวททั้ง true damage Late game แล้วไม่อยากให้เลนมัน late เลยปะ พอเลนมัน late มันเก่งนะฮะ บอกเลยมันเก่งกว่านาคอยอีกนะอาเลนตอน late เนี่ย เอออย่างนั้น เอาเลยเอาเลยเอาเลย มาปะเนี่ย มาแล้วมาแล้วเห็นปะเมื่อกี้แห่มาแล้ว เนี่ย นี่ไงสวัสดีคอเลยครับ อุ้ยโทษที เออ ได้อยู่ ได้อยู่เท่ากับว่าได้เท่ากับว่าได้ไม่มีใครเกิดใช่ไหมไม่มีไม่มีไล่สิไล่สิไล่สิไล่ไล่ ไก่ห้วยล่องกล้องห้วยไล่อะไรอะไรโอ้โห อย่าโดดเมดผม ปล่อยเมดผมไปคุณ โอ้โหข้าเมดเรา ตายซะเถิดนี่แน่ก็เกิด จึ๊บอุ้ยเอาไวไปโทษที ได้อยู่ตายรอบสองไปซะเถิดเออดีเยี่ยม ยังยืนยังยืน Hayate กูหนีไปแล้ว ก็ได้ปะก็ได้กูสองคนก็ได้งั้นน่ะนี่กูสองคนก็ได้ Hayate กูไปนู่นแล้ว โอ้ โอเค ก็ยังดีที่เขาตายสี่ฮะไม่งั้นนี่ผมพิมพ์ด่าแล้วเนี่ย <laughs> Hayate อยู่ในไฟบ้างก็ได้กลัวตายอะไรขนาดนั้นฮะมันเหลือแต่ตัวแท้งเนี่ยฮะตีบ้าน เออ โอ้ย บอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยต้องไปดูสกอร์นะครับท่านผู้ชมฮะ ต้องไปดูสกอร์เลยนะครับไปดูสกอร์จริงฮะ <laughs> ที่สอง ที่หนึ่งเป็นไกกาอาลีที่หนึ่ง นะครับ ไม่แปลกใจกาลีน่าจะยิงไปเยอะอยู่ Hayate เท่าไหร่อยากรู้มากเลย 8.5 อ๋อไม่เร็วนะ โอ้ยน้อยสุดเป็นนาคลอสนะครับ นาคลอสจ๋า ทำอะไรบ้างเนี่ยเพื่อน โอเค ดูแบบงงๆนะเราอะ โอ้โห damage ผมเกือบแสนฮะ damage เยอะกว่านาคอสประมาณ4เท่า <laughs> โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับการเล่น Mina นะครับแนะนำว่า นะครับแนะนำว่าให้หยิบมาในสถานการณ์ที่เจอฝั่งตรงข้ามเป็นตัวยิงธรรมดาบ่อยๆนะฮะยิงธรรมดารัวๆนั่นเองนะครับยิงธรรมดาตีธรรมดานั่นแหละนะฮะรวมหมดแต่ skill ไม่นับนะท่านผู้ชมมันไม่นับ skill นะฮะมันนับแค่การตีธรรมดานะครับอย่างเช่นลาวิล Yorn โอเมนนะครับ คิริโตะเงี้ย <laughs> อาเลนเงี้ยได้นะครับเอามาเจอเอามาชนได้นะฮะแต่ว่า Mina มันก็อย่างว่าแหละครับมันไม่ชอบตัว poke นะ ไม่ชอบตัว poke นะครับไม่ชอบตัว poke แบบมาแรงๆมาทีแบบ มวยอะไรแบบเนี้ย ต่อยแล้วก็วิ่งต่อยแล้วก็วิ่ง Mina ไม่ชอบนะฮะท่านผู้ชม Mina ชอบอะไรแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นหยิบให้ถูกสถานการณ์นะครับถ้าคุณอยากได้ดาวแบบ 100% นะฮะมาดูช่องนี้ได้นะครับ <laughs> โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะครับ บอกเลยว่า spoil หนังกำลังจะมานะครับกำลังทำให้แล้วนะฮะเริ่มดำเนินการแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไร spoil หนังหรือว่าเกมก็รอดูกันต่อไป spoil หนังเสร็จก่อนก็จะลงให้ก่อนเกมเสร็จก่อนก็จะลงให้ก่อนนะครับโอเค เจอกันบ๊ายบายกด sub กดไลค์ด้วย